อาหารเย็นเชฟพลวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เป็นข้าวผัดกุ้งนะครับผัดแบบบ้านๆเลยวันนี้ ใส่กุ้งนี่ ครึ่งกิโลนะครับห้าร้อยกรัมนะครับกุ้งขาว แต่ว่าข้าวเนี่ย ข้าวสวยนะครับ สามกิโล แล้วก็ผักครึ่งไร่นะครับ มีอะไรก็ใส่ไปนะเครื่องปรุงนะฮะผงปรุงรสซีอิ๊วขาว น้ำปลา อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปนะครับ แต่ที่เด็ดเลยนะ กุ้งขาว แล้วเชฟพลก็จะใส่ผงกะหรี่ลงด้วยนะครับ ก่อนจะแดกนะครับ พริกไทยป่นลงก่อนนะฮะ มะนาว จริงๆอ่ะมะนาวก็ใส่ในพริกน้ำปลานี้แล้วนะ แต่เชฟพลเนี่ยเป็นคนเปรี้ยว ต้องใส่อีก งั้นเดี๋ยวไม่เปรี้ยว <laughs> ข้าวผัดจานใหญ่นะครับวันนี้ ถ้าซื้อเขานะครับ ห้าร้อยต้องมีแน่นอนจานนี้นะ แต่เชฟพลขออนุญาต แบ่งกินนะครับเพราะว่าจานใหญ่อาจจะทานไม่หมดนะ เหลือไว้ให้ตากล้อง <laughs> และก็ทีมงานนะ <laughs> อ่า นี่โอ้โห หอมนะ หอมผงกะหรี่นะ เอา แดกเลย แดกกุ้งก่อน กุ้งนี้ผมจะล้วนกับน้ำมันก่อนนะครับ แล้วค่อยเอามาใส่ ข้าวผัดจะได้ไม่แฉะนะ อือหือ รสชาติกำลังดีเลย ไม่ติดกระทะนะ อืม พริกน้ำปลา <laughs> คำพุนนะเชฟพลเป็นคนชอบกินเผ็ดนะ อือหือ อร่อย ผัก ต้นหอม อันนี้ก็แตงกวานะ อืม มีอะไรก็ใส่นั้นนะครับ ทำกับข้าวอย่าไปคิดเยอะ อือหือ อือหือ พริกน้ำปลา ใส่พริกน้ำปลาเข้าไปเนี่ยโอ้โห มันจัดจ้านอ่ะ ออกเปรี้ยวๆนะ เผ็ดๆโอ้โหสะใจอ่ะ ข้าวผัดเชฟพลนะ อือหือ อืม อือหือ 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 อร่อย ประเคนนี่แตกเลยนะครับ กับข้าวนะครับอย่าไปคิดเยอะมีอะไรก็ใส่ใส่ใส่ลงไปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามให้เชฟพลด้วย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย